กัลยาณมิตรผู้ร่วม สร้างความเป็นธรรมด้านสุขภาพทุกๆท่านนะครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เนี่ย บุคคลสำคัญคนหนึ่งเข้ามาเมืองไทย ตอนนั้นกำลังน้ำท่วมใหญ่เลยนะ คือเลขาธิการสหประชาชาติ คุณบานคีมูน เขามาเมืองไทยเนี่ยไม่ได้มาดูน้ำท่วมหรอก เขากำลังจะไปบาหลีไปประชุม สุดยอดที่บาหลี แต่เขาขอแวะเมืองไทย มีเวลาแค่ครึ่งวัน แน่นอนต้องไปพบผู้หลักผู้ใหญ่อะไรต่างๆในบ้านในเมือง แต่เขาขอเวลาหนึ่งชั่วโมง ให้เราช่วยเล่าให้เขาฟังว่า ระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติของเราเป็นยังไง นะฮะ คนที่ไปเล่าให้เขาฟังคือนายแพทย์สุภกิจศิริลักษณ์ขณะนี้เป็นผู้อำนวยการ สถาบันวิจัยระบบสาธารณสุข สิบนาทีเองครับ ทั้งคมทั้งชัดทั้งลึก แล้วก็มีรัฐมนตรีฝ่ายการเมือง มีภาคประชาชนคนหนึ่ง มี ภาค วิชาชีพคนหนึ่ง สามคนต่อจากนั้นคุยกันประมาณสิบกว่ายี่สิบนาที ในประเด็นต่างๆ แล้วคุณบานคีมูนเนี่ย เขาก็ ซักถาม แล้วเขาก็สรุปพูดของเขาเอง โดยไม่มีบทมาก่อนเลยนะ คนระดับนี้ปกตินี่ต้องมีบทมาให้อ่านนะ อันนี้เขาพูดสดๆเลยนะ แล้วหลังจากคราวนั้นเนี่ย เขากลับไปแล้วเนี่ยผมได้ฟังเขาพูดอีกหลายที่หลายแห่ง เหมือนเหมือนกันเลยครับ เขาพูดว่าอย่างนี้ครับเนี่ยเขาบอกว่าประเทศไทยเนี่ยเริ่มหลักประกันสุขภาพตอนที่เรามีรายได้ต่อหัวแค่สี่ร้อยเหรียญสหรัฐอ่ะเป็นประเทศยากจนนะ สองพันห้าร้อยสิบแปดอ่ะ รักษาฟรีคนผู้มีรายได้น้อยเนี่ยนะฮะ แล้วก็เราเน้นเด็กกับผู้หญิงด้วย แม่และเด็กนะ เพราะนั้นเขาบอกว่าเฮ้ยเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องเงินนะ มันเรื่องความมุ่งมั่น ของทั้งสังคมเลยนะ ของทั้งสังคมเพื่อความเป็นธรรมความเสมอภาคความเท่าเทียมของสังคมไม่ใช่แค่สุขภาพอย่างเดียว นี่ คนระดับโลกแล้วไปพูดในหลายๆเวทีดีกว่าไอ้การทำแรงกิ้งอันดับที่เท่าไหร่ทั้งหลายทั้งปวงทั้งหมด นะฮะ หลังจากนั้นครับ อีก สามสี่ ปีหลังจากนั้น ไม่ใช่สามสี่หลายปีหลังจากนั้นนะนะ อีกคนหนึ่งเข้ามา เป็น ผู้อำนวยการใหญ่องค์การอนามัยโลก เราเชิญเขาไปเราเชิญมาพูดนะฮะเสร็จแล้วก็พาเขาไปดู ระบบการฟอก เลือดด้วยการล้างไตทางช่องท้อง ที่ในชุมชนสลัมเลยในกรุงเทพ ที่บ้านเลยนะฮะ เขาออกมาเขาก็ถามผมว่าเฮ้ย โอ้นี่มันดีมากเลยเนี่ยดร.สุวิทย์ มีกี่ร้อยคนทำอย่างเงี้ยในในในประเทศไทยอ่ะ ผมบอกสามหมื่นเขาตกใจตาเหลือกเลยนะ บอกก็นี่ไงระบบหลักประกันสุขภาพมันต้องสำหรับทุกคนที่จำเป็นน่ะ นะฮะหลังจากนั้นพาเขาไปดูศูนย์พิษวิทยาที่รามาธิบดีนะฮะ เขาไปดูศูนย์พิษวิทยาที่รามาธิบดีซึ่งบริหารจัดการ สารต้านพิษ เซรุ่มแก้พิษงูให้คนไทยทั้งประเทศเลยใครเจอไซยานงไซยาไนด์ที่ไหนนี่แป๊บเดียวได้ยาทันทีเลย นะฮะ เขาบอกเลยว่าเฮ้ยนี่มันระดับ world class เลยนี่ เป็นศูนย์ระดับโลกเลยนะ มันต้องขอให้เป็น ศูนย์ความร่วมมือของ องค์การอนามัยโลกปกติคนต้องไปขอองค์การอนามัยโลกนะอันนี้องค์การอนามัยโลกมาขอให้เราเป็นศูนย์ความร่วมมือของเขา เขาบอกเนี่ย ระบบหลักประกันสุขภาพของเราเนี่ยเป็น world model เป็นตัวอย่างของโลกในเรื่อง ความเป็นธรรมด้านสุขภาพ อ่ะคนที่สาม คนที่สามนี่เป็นนายธนาคารโลกนะ มีหน้าที่ให้เงินกู้ให้เงินอะไรต่างๆเนี่ย ก็เชิญมาเมืองไทยเหมือนกันมาพูด นะ บานเออจิมคิม นะ จิมคิมนี่เป็นหมอนะเป็นหมอเป็นนายแพทย์คนเดียวนะ เหมือนหมอโกมาตรอ่ะเป็นนักมนุษยวิทยา เชิงทางการแพทย์แล้วก็เป็นแพทย์ เป็น ประธานธนาคารโลก เขามาเมืองไทย แล้วก็ก็ไปพูดในหลายเวทีทั่วโลกไม่เฉพาะพูดตอนเขามาเมืองไทยเขาบอกเฮ้ยผมขอยอมรับในฐานะประธานธนาคารโลกว่า พวกผมผิดไปแล้ว ที่ไปแนะนำประเทศไทย เมื่อปีคศสองพันสอง สองพันหนึ่งนะตอนที่เราเริ่มระบบบัตรทอง ว่าเฮ้ยแกเพิ่งพ้นจากวิกฤตเศรษฐกิจมาเศรษฐกิจกำลังต่ำสุดเลยอะ จาก สามพัน เหรียญต่อหัวเหลือ สองพัน น่ะแล้วจะไปทำหลักประกันสุขภาพ ทั่วหน้าเนี่ยเป็นไปไม่ได้มันเจ๊งแน่เศรษฐกิจอยู่เจ๊งเรียบร้อยไม่เฉพาะระบบสุขภาพหรอกอย่าทำธนาคารโลกแนะนำอย่างนั้นนะตอนนี้ประธานธนาคารโลกมาสารภาพผิด บอกว่าเราผิดไปแล้วนะประเทศไทยได้แสดงว่าระบบหลักประกันเนี่ย สามารถที่ทำให้เกิดความเสมอภาคความเป็นธรรมด้านสุขภาพได้ ใน ค่าใช้จ่ายที่เราสู้ไหว แบบนี้ต้องให้ใครมาแรงไหมว่าประเทศไทยอยู่อยู่ตรงระดับไหนในเวทีโลกต้องไหมครับ ต้องให้หน่วยงานไหนมาบอกไหมครับว่าเราอันดับที่หนึ่ง สอง สาม สี่ เลขาธิการสหประชาชาติผู้อำนวยการใหญ่องค์การอนามัยโลก ประธานธนาคารโลก เป็นคนพูดแทนเราหมดในหลายๆเวทีด้วย ไม่ใช่เวทีเดียว นะ ไม่แค่นั้นนะครับ ประเทศไทยยังเป็นผู้นำในการนำเรื่องระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเนี่ย เข้าไปพูดคุยกัน เป็นวาระในการประชุมสมัชชาสหประชาชาติสมัชชาสหประชาชาตินี่เขาประชุมกันทั้งปีนะแต่เดือนกันยาเนี่ยอาทิตย์ที่สามกันยาผู้นำประเทศทั่วโลกเขาจะไป วาระมันอยู่ในตรงนั้นน่ะ ดูปีนะครับ สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบสาม นี่ประเทศไทยเป็นผู้นำเลยนะเป็นคนเสนอครับเลยนะเป็นคนเป็นประธานในการร่างมติเลยนะครับ แล้วสองพันสิบเก้าเนี่ย เราก็ได้ เสนอให้มี International ยู เอช ซี Day ทั่วประเทศทุกประเทศทั่วโลกยอมรับ นี่ครับคือ status ของประเทศไทย ในเรื่องความเป็นธรรมด้านสุขภาพในระดับโลกนะฮะ นายกรัฐมนตรีไทยเนี่ย นั่นเป็นนายกช่วงปฏิวัตินะคสชนะ ประเทศส่วนใหญ่เขาไม่เคยรับรัฐบาลทหารปฏิวัติหรอก แต่ว่าญี่ปุ่น นายกอาเบะนี่นั่งอยู่ตรงกลางนั่นนะ จัดเวทีที่สหประชาชาติ เชิญผู้นำประเทศสามประเทศเท่านั้นขึ้นไปพูดพร้อมกัน อยู่ในเวทีเดียวกัน คือญี่ปุ่น ฝรั่งเศสและไทยทั้งทั้งที่เป็นรัฐบาลทหาร พูดเรื่องระบบหลักประกันสุขภาพ ต้องตอบไหมครับว่า ประเทศไทยอยู่ตรงไหนในเวทีโลก ต้องให้ใครมาบอกไหมครับ ความจริงมันบอกด้วยตัวมันเอง คำถามต่อไปมีคนถามผมเฮ้ย ทำไมเรามาได้ขนาดนี้ เออ เพราะนายกทักษิณหรือเปล่า เพราะหมอสงวนหรือเปล่า เพราะรัฐมนตรีชลน่านเปล่านะฮะเพราะอะไร ผมบอกใช่หมดอะ แต่ที่สำคัญที่สุดคือ กัลยาณมิตรไงภาคีเครือข่ายไง แต่ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นนะครับ คนทำงานครับ คนทำงานหน้างานเลยครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วผมได้ไปที่พังงา นะฮะ ไปที่พังงาไปเริ่มไอ้ระบบบัตรประชาชนใบเดียวทุกรักษาทุกที่เนี่ยได้พบน้องคนนี้ครับชื่อคุณพิสมัยเป็นกายภาพบำบัด อยู่ที่โรงพยาบาลตะกั่วทุ่ง นะเขาเปิดคลินิกกายภาพบำบัดเล็กๆทำนอกเวลาราชการของเขา นะ แล้วเขารับ ไอ้เนี่ยบัตรประชาชนใบเดียวเนี่ย กายภาพบำบัดสปสจะจ่ายเงินให้ไป เดินทางไปถึงบ้านคนที่เป็นสโตรกอ่ะ แล้วนอนพิการอยู่บ้านอ่ะ ไปทำกายภาพบำบัดให้ เขาบอกหลายคนเขาต้องขับรถเข้าไปในป่าโกงกางเลยนะเปลี่ยวมากเลยแต่สามีเขาขับรถพาเขาเข้าไป เขาไปทำให้นะฮะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในสิบครั้งลุกขึ้นมาเดินได้ ทั้งตัวเขาเอง ทั้งครอบครัวเขา ทั้งญาติพี่น้อง คนไข้ด้วย น้ำตาไหลด้วยความปิติยินดี เขาบอกว่าอย่างนี้ครับผมบอกว่าเฮ้ยผมหลานเราเฮ้ยนี่คุณพิสมัยสปสช.เขาจ่ายคุณน้อยมากเลยนะ แล้วคุณขับรถไปขนาดนี้เลยเหรอ อาจารย์ ความรู้สึกก็คือว่า นี่คือศักดิ์ศรีของวิชาชีพ นี่คือสิ่งที่วิชาชีพได้ทำแล้วเกิดความภูมิใจว่าคนไข้นอนแบบอยู่บนเตียงแล้วลุกขึ้นมาเดินได้อะ แล้วนี่หนูเองมีสิบครั้งนะเพราะเขาจ่ายสปสช.จ่ายยี่สิบครั้ง นะฮะ คนที่เดินได้แน่นอนเลย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ครับ คนหน้างานคือบุคลากรสาธารณสุขที่ทุ่มเทแรงกายแรงใจที่ทำทั้งหมดเนี่ยนี่คือกระดูกสันหลังของระบบหลักประกันเลย แล้วทำไมเขาทำอย่างนี้ เพราะบุคลากรสาธารณสุขทุกคนน่ะมีพ่อคนเดียวกันนะนะ พ่อคนเดียวกันเนี่ย สอนเราไว้อะ ตั้งหัวเท่ากำปั้นตั้งแต่เข้าโรงเรียนแพทย์โรงเรียนพยาบาลเลย ประโยชน์ส่วนตนเป็นกิจที่สองนะ ประโยชน์ส่วนรวมคือกิจที่หนึ่ง ชีวิตคุณนี่จะมีความสุขลาภยศสรรเสริญจะมาแน่นอนถ้ารักษาธรรมวิชาชีพไว้ให้บริสุทธิ์ไม่ทำเพื่อประโยชน์ นะ นี่คือความเป็นธรรม ด้านสุขภาพในการเข้าถึงบริการสุขภาพจริงๆแน่นอนนี่เป็นเพียงบริการสุขภาพ ไม่ใช่สุขภาวะทั้งหมดตามความหมายของสช.แต่นี่เป็นมิติหนึ่งที่เห็นว่า ถ้าเอาจริงเราทำได้ถ้าร่วมกันกัลยาณมิตรทุกคนร่วมกันเราทำได้ และระบบนี้เป็นของพวกเราทุกคน ขอบคุณครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับอาจารย์นาย